สวัสดีค่ะ มาอัปเดตลูกๆของ แม่มิมี่กันนะคะ นี่ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่น้องๆคลอดออกมา น้องๆกินนมกันเก่งมากเลย ตอนนี้คุณแม่ก็หลับไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่เหนื่อยมาก
เปลี่ยนไปไหนตัวนั้น หลับปุ๋ยเลย เอ้า คุณแม่เมื่อย นอนหงายเลย คุณแม่นอนหงาย โอ้ยดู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 
ลูกนอนหงายตามเลย
คว่ำไม่ได้ คว่ำไม่ได้ เหนื่อยไหม คุณแม่เหนื่อยไหม
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าน้องๆจะมาลืมตากันวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สามแล้วน้องๆยังไม่ลืมตาเลย
โอ้ยดูกินใหญ่กินใหญ่ คุณแม่ทำหน้าที่ของเขาดีมากเลยนะเนี่ย
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้น้องๆเขาไปพักผ่อนกันก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ดูใหม่อีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่หลับปุ๋ยเลย ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจ้าตัวน้อย